สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิว iPhone 12 กันนะคะ จริงๆแล้วนะคะ สั่งสินค้าตั้งแต่วันที่ 20 นะคะ 20 ธันวา แล้วก็สินค้าก็ออกมาจากประเทศสิงคโปร์ตั้งแต่วันที่ 27 นะคะ แล้วมาถึงที่บ้านเนี่ยวันที่ 28 ค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย มาเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มาดูคุณสมบัติของ iPhone 12 กันนะคะ iPhone 12 นะคะ มีหน้าจอขนาด 6.1 นิ้วนะคะ 1170 คูณ 2532 พิกเซลค่ะ กล้องหน้าและกล้องหลัง 12 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็จะเป็นชิปแบบ A14 Bionic นะคะ Hexa Core แล้วก็เป็น iOS 14 ค่ะ หน่วยความจำก็จะมีตั้งแต่ 64 128 และก็ 256 ค่ะ ส่วนเครื่องนี้นะคะเป็นความจำอยู่ที่ 128 ค่ะ แบตเตอรี่ก็มีความจุพอสมควรนะคะ ไปดูรายละเอียดได้ค่ะ
ไปดูรายละเอียดได้ค่ะ
ข้อมูลของมือถือนะคะ เป็นจอแสดงผลแบบ OLED 24 บิตนะคะ 16 ล้านสีค่ะ จอแสดงผลแบบ Super Retina XDR นะคะ หน้าจอแบบ Notch Display นะคะ มีความละเอียดมากถึง 1170 คูณ 2532 พิกเซลเลยทีเดียว แล้วก็วัสดุรอบตัวเครื่องนะคะ จะเป็นหน้าจอกระจกแข็ง Gorilla Glass นะคะ ด้านหลังของเครื่องก็ทำจากกระจกแข็งเช่นเดียวกันค่ะ เป็น Gorilla Glass เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ขอบรอบเครื่องทำจากอลูมิเนียมนะคะ ระบบเซ็นเซอร์จะเป็นระบบจดจำใบหน้าหรือว่า Face Detection นะคะ ระบบหมุนภาพอัตโนมัติ แล้วก็มีการตรวจจับปรับความสว่างอัตโนมัติ หรือว่า Ambient Light นะคะ มีการตรวจจับความเคลื่อนไหวของตัวเครื่อง มีระบบเปิดปิดหน้าจออัตโนมัติขณะสนทนา มีระบบเซ็นเซอร์หมุนภาพนะคะ มีการวัดความกดอากาศ และที่คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของ Apple นะก็คือคุณสมบัติการกันน้ำหรือว่า waterproof นั่นเองค่ะ สามารถกันน้ำได้ชั่วคราว กันน้ำได้ ในความลึกไม่เกิน 6 เมตรนะคะ และมีระบบป้องกันฝุ่นละออง resistant to dust ป้องกันรอยนิ้วมือ anti fingerprint display coating นะคะ แล้วก็มีสีให้เลือกหลายสีด้วยกันนะคะ iPhone 12 นะมีทั้ง black white red green blue นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าข้างในจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องแกะส่วนนี้ก่อนนะคะ แกะส่วนนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกอยู่ แล้วก็เราก็ดึงมาเรื่อยๆ ดึงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณรู้ไหมคะ คุณจะต้องระวังนะคะ การที่คุณต้องระวังเป็นอย่างยิ่งนะ เพราะโทรศัพท์คุณบอบบางมาก สิ่งที่มีมาในเครื่อง iPhone 12 นะคะ ก็คือสาย USB เป็น Lightning อย่างเดียวนะคะ ส่วนอะแดปเตอร์แปลงไฟฟ้าและหูฟังเนี่ยมีจำหน่ายอยู่ที่ตามร้านค้าค่ะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ามาถึงเวลาที่ต้องแกะแล้วนะคะ ก็ต้องแกะกันเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะก็จะมีสติกเกอร์แล้วก็มีดีไซน์ Product ของ Product Red นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นเข็มจิ้มซิมนะคะ แล้วอันนี้เป็น Product Red นะคะ ส่วนนี้เป็นข้อแนะนำในการใช้ต่างๆนะคะทุกคน ที่สำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสติกเกอร์ iPhone นะคะ สติกเกอร์ Apple ค่ะ และทุกคนคะอย่าลืมเช็คดูความเรียบร้อยของตัวเครื่องนะคะ ถ้าอยากซื้อตามนะคะ ซื้อได้ที่ Apple Store ได้เลยค่ะ กดสั่งออนไลน์แล้วก็มาลงที่บ้านของคุณได้สะดวกสบายมาก มีระบบ Apple Care ด้วยนะคะ คุณสามารถที่จะซื้อประกันสำหรับ Apple ของคุณ Apple ของคุณมีคุณสมบัติหลายๆอย่างนะคะ แบบ มันคุ้มค่าที่จะใช้อะค่ะ มาเราจะเทียบขนาดของ iPhone 6 กันนะคะว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนระหว่าง iPhone 6 กับ iPhone 12 คือจริงๆแล้วทุกคนอยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยซื้อโทรศัพท์ iPhone มากนะ เพราะว่าอย่างหนึ่งคือเครื่องนี้ดิฉันใช้มา 5 ปีแล้วนะ 5 เกือบจะ 6 ปีละ เข้ามาเทียบกันดูขนาดกันเห็นชัดใช่ไหม นี่จะมาเทียบขนาด iPhone 6 กับ iPhone 12 นะคะ iPhone 6 กับ iPhone 12 เห็นชัดไหม ก็คือเห็นความแตกต่างเลยนะคะ เพื่อนๆคงจะเห็นชัดแล้วเนาะ ว่าต่างกันอย่างไร ชอบแบบไหนมากกว่ากัน แบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมเก็บก่อนนะคะวันนี้ ขั้นตอนในการสั่งซื้อสินค้าผ่าน Apple Store Online ขั้นตอนแรกคุณจะต้องเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ของ Apple Store นะคะ ซึ่งคุณสามารถเลือกสินค้าที่คุณต้องการได้ ในกรณีนี้จะเป็นการสั่ง iPhone 12 ผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ซึ่งอันดับแรกจะต้องเลือกสเปคของโทรศัพท์ของคุณ อย่างเช่นเลือกสี โดยจะมีสีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะคะ ก็คือสีขาว สีดำ สีน้ำเงิน สีเขียว และสีแดง จากนั้นคุณจะต้องเลือกความจุ ซึ่งมีความจุอยู่ที่ 64 กิกะไบต์ 128 กิกะไบต์ และ 256 กิกะไบต์ค่ะ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันนะคะ และคุณสามารถเลือกความคุ้มครองได้นะคะ ว่าคุณจะเลือก Apple Care หรือไม่นะคะ ถ้าคุณเลือกบริการ Apple Care นะคะ คุณจะต้องจ่ายเพิ่มอีก 6,200 บาทค่ะ จากนั้นนะคะ คุณก็จะต้องกดคำว่าใส่ลงในถุงค่ะ ซึ่งหลังจากที่คุณกดสั่งซื้อแล้วนะคะ คุณจะต้องตรวจสอบข้อมูลต่างๆ รวมถึงความจุสีและรุ่นที่คุณต้องการค่ะ จากนั้นนะคะ คุณก็สามารถเลือกวิธีการรับสินค้า โดยมี 2 วิธีนะคะ 1 นะคะ มีการจัดส่งสินค้ามาถึงที่บ้านคุณ หรือว่า 2 คุณจะไปรับสินค้าด้วยตนเองนะคะ หากคุณต้องการให้สินค้ามาส่งถึงบ้านคุณ คุณจำเป็นต้องกรอกชื่อ เบอร์โทรศัพท์ และที่อยู่ของคุณให้ครบถ้วนค่ะ และหลังจากคุณได้กรอกข้อมูลต่างๆแล้วนะคะ คุณก็กดที่ดำเนินการต่อที่การชำระเงินค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะจะเป็นการจ่ายเงินผ่านทางอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนะคะ ซึ่งสามารถทำได้อย่างง่ายดายมาก ซึ่งทุกคนก็สามารถทำได้ค่ะ โดยในหน้าการชำระเงินนะคะ ให้คุณกดที่โอนเงินผ่านตู้ ATM ค่ะ จากนั้นคุณก็ดูข้อมูลว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ เมื่อคุณตรวจสอบว่าข้อมูลทั้งหมดถูกต้องนะคะ ให้คุณกดที่ส่งคำสั่งซื้อค่ะ จากนั้นนะคะ ทางระบบจะเขียนว่าการสั่งซื้อของคุณใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว จากนั้นคุณก็กดพิมพ์ใบนำฝากค่ะ จากนั้นนะคะก็จะปรากฏหน้าใบนำฝากนะคะ ซึ่งคุณไม่จำเป็นจะต้องปริ้นออกมาค่ะ คุณเพียงแค่เซฟเป็น PDF และคุณสามารถนำโทรศัพท์มือถือของคุณ และนำมาสแกนบาร์โค้ดและจ่ายเงินได้ผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งได้ง่ายๆ อย่างเช่นวิธีการโอนเงินดังต่อไปนี้ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบาย